เมียมา
อันนี้ดิ อ้าวชิบหาย
ไปเยอรมันค้างไว้
เฮ้ยเมียมาแล้ว
ไปไปห้องน้ำกลับมาเยอรมันเป็นไงบ้างโอ้ยเชี่ยหายไปจากแผนที่
<laughs>
เฮ้ยเมียมาแล้วเมียมาแล้ว
แล้วเนี่ยวะ
ออกดิพี่ออกดิ
เฮ้ยเลิกก่อนเว้ย
โอเคครับโอเคครับ
เล่นเกมก็ได้
เฮ้ย
นั่นนะ
นั่นนะ
เล่นเกมนึงเล่นเกมนึงเล่นเกมนึง
เฮ้ยคุณริวอะไรเนี่ยผมเป็นพี่ข้ารถถังแท้ๆทำไมผมเร็วกว่าคุณริว
โอ้ยกำลังอัดคลิปเลยอ่ะ
อะไรเนี่ย
อันนั่นแหละพี่เอาที่เสียงว่าเมียมาแล้วนั่นแหละเข้าคลิปอะอย่างฮาเลยอะ
เออ
คุณริวริวริวผมเป็นพี่ข้ารถถังแต่ทำไมผมถึงเร็วกว่า
อะไร
นี่คืออะไร
คุณริวอะ
ผมล้อยางลงหิมะมันก็อย่างนี้ยแหละ
ขยะไง
บอกให้เอาไปทิ้งตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
โอ้โหเมียจ๋าเล่นเกมก่อนเนี่ยแป๊บนึงเกมนึงเกมนึง
จ้า
ไอเฮียมือสั่นเลยสัตว์ไปไม่ถูกเลยกูต้องเดินไปตรงไหนวะเนี่ย
<laughs> มือสั่นเลย ไอ้นิกกี้ทำทางให้หน่อยดิผมแม่ติดหิมะว่ะเออนั่นแหละวิ่งไปเลย ป้าบอกคอแตกมากลืมไปแม่ง
โอ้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 
ด่านหิมะนี่ว่ะ
มันลื่นอ่ะมันลื่น
อืม
เฮ้ยพอเปิดเสียงเกมมันกลบเสียง EDM เราหมดเลยเว้ย
ใช่พี่ผมจะปิดเฉพาะเสียงเพลงเกมมันเพราะเพลงมันดัง แล้วก็เหลือแล้วก็เปิด sound effect ไว้เล็กๆน้อย
เอาเหรอ
ๆครับเลือกมันให้เลือกหมดเลยพี่ว่าจะให้ปรับเสียงนั้นแบบเฉพาะอันไหน
อ๋อโอเคโอเคปรับเลยดีกว่า
ครับ
Sound Volume Music นี่เบาๆเลยฮะ
ผมปิดเลยพี่ผมรำคาญเพลงมัน
โอเคโอเค Sound Effect ก็นุ่มๆเบาๆ
แล้วแต่พี่นะ อ่า
My Engine โอเค กันไฟ โอเคโอเค
เกย์ช่วยเปล่า
ไม่จำเป็นผมไปละขึ้นสวรรค์เรียบร้อยละ
ไอ้เหี้ย
ผมพร้อมละคนละถังผมเหลือหนึ่งคนผมพร้อมขึ้นสวรรค์ละ
แตกแล้วเหรอ ตรงไหนอ่ะ
อ่ะ
คุณหลิว ไม่ต้องมาที่ผมไม่ต้องมาที่จุดผมคุณเร็วคุณเร็วไม่ไหวหรอกใช่
ฮะ เยอะเลยเหรอ
แล้วก็มี EDM คอเบาๆพร้อมกับเมียด่า
ที่แอนลืมไป
ใช้ให้ไปทิ้งขยะโอเค
ผมยัดมาทุกเซิร์ฟเวอร์เฮ้ย แต่กี้ PL ขึ้นด้วย
อะไรเล่า
เพื่อนเราไปแล้ว อ้าวพี่จูบวกกันอยู่ตรงนั้นเหรอ
กลัวมึงเหรอกลัวมึงเหรออ้าว
โอ้โหกระจายเลยพี่จูเรา
ให้มันตายก่อนวะ
แต่รถถังญี่ปุ่นเนี่ย พื้นหิมะแม่งเร็วจัดเลย
ไม่ตายเลยใส่กางเกงในตัวนี้ยังใส่เอาเก็บไว้ก่อน
รถถังญี่ปุ่นนะวิ่งบนพื้นหิมะเร็วจัดเลย
พี่
นี่อัดคลิปอยู่นะ
เว้ย
พี่จูไม่เจอแพนเซอร์สมควรตาย
เนี่ย ไปเลยลุยเลย
ไม่รู้รอเพื่อนก่อนพี่
งานด่วนเว้ยงานด่วนเว้ย
ผมอ๋อ เอา ผมกลัวแพนเซอร์ผมสู้ไม่ได้
กูมาแก้แค้นแล้วกูมาแก้แค้นแล้ว
แพนเซอร์ไม่กลัวกลัวเมียด่าเว้ยรีบเล่นเว้ย เอาเว้ย
ใครยิงอะไรกูวะ ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
ลุย
ที่เพนเซอร์3
เฮ้ยเราตายหมดแล้วเหรอเนี่ย
เองแล้วอันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอา Crusader ด้วย อย่า
เฮ้ยทำไมBR1มี Crusader วะ
แต่ผมก็ยิงได้
ผมว่าเราหลงผมว่าเราหลงแน่เราหลงแน่หลุด
พี่จู่ต้องเปลี่ยนลูกปืนมาด้วยพี่ research ลูกปืนมายังอ่ะ
research แล้ว research แล้ว
อ๋อครับถ้าลูกปืน
พวกเจาะเกาะอะ
ต้นๆมันยิงครับครับ ระวังด้านขวาจุดบีเพียบเลย
ไม่เป็นไรเลยมันไม่เป็นอะไรเลย Panzer 3ไม่เป็นอะไรเลย Panzer 3ไม่เป็นไรเลยคุณริว โอเคกว่าจะตายไอ้เหี้ย
ไป
เนี่ย Crusader เนี่ย
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
Crusader เนี่ย
เปิดแอร์สิเปิดแอร์สิเปิดแอร์
แล้ว Crusader มันมาได้ยังไงวะ
เมียมาเปิดแอร์ได้
เออ Crusader มาได้ไงวะ
เห็นชื่อ Crusader ขึ้นไหม
อ้าว target destroy อ้าว
อ้าวเอาพี่อยู่ได้นี่เออ
เออ
โอ้จุดบีแม่งเต็มเลยใครมีระเบิดทิ้งหน่อย
อะไรวะ
เออสุตีอะสุตีก่อน ออกปตอไปยิงมันก็ได้วะ
ตามไปด้วยตามไปด้วย
แต่ปตอผมก็ยังเร็วอยู่เลย ได้ยังไงวะ อ๋อหรือนี่เพราะเราเป็นญี่ปุ่นกันแน่นะ
อะไรวะ
เรามาเจอ พวกนี้ได้ยังไงวะ
เออ
มัน tier สูงเหรอ
โอ้แรงสองอ่ะ Crusader อยู่แรงสองอ่ะ ประมาณ rate 1.7แล้วมั้ง 1.7
อืม
ต้องมาเจอได้ไงวะเอาแค่ 1.3 เองนะ
ทำอะไร ได้บ้างไหม
เฮ้ย
คุณริวดูผมนะผมขับไปละ
เออความไม่แกตายว่าบอคอแตก
เฮ้ยมากันใหญ่เลยเว้ยคราวนี้วันศุกร์สุขสุขสันต์
คุณริว เห็นปตอไหม
เด็กๆมากันลืม
ผม
ไป
ขับมาแล้วผมขับปตอมา
เออมาอยู่ด้านขวาเต็มเลย
ผมรู้
แม่งผมยิงกันเป็น 10นัดเลยกว่ามันจะแตก
เทียบเลยเทียบเลย อยู่กันรึกเลย จะ
โอ้ยอยู่ในหลุมในหลุม
ถอย ถอยถอยถอย
ถอยอะไรอ่ะ
ยิงมันยิงมันนิกกี้
ยิงไงเจ้ายิงอยู่เนี่ย
สวยสวยสวย MX เหรอ MX เหรอ โอ้ยโทษโทษบังบัง
ริวบังอ่ะ
นี่แน่
ใครเรียแล้ว
เฮ้ย อะไรวะเสียงอะไรอ้าวะ
อีกดอก
ยิง
เออ
ปตอ
ใครอ่ะ
นั่นไง
ปตอมาแลนปตอมาแลนปต
ยังจะเห็นอีก
ไหนอีกไหนอีกไหนอีกมาอีกมานี่อีกมานี่อีกเจอสเตาเข้าไป
ปตอ ปรอติดรอติด
เจอแล้วเจอแล้ว
อุ้ย
โอ้หลังตึกว่ะไกลไกลไกล
อ้าว
ไปมาแล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ไปมีนิกเก้ พี่จูอยู่กลางทุ่งเลยอะ
ไอ้เหี้ยไม่โดนเลย
จู
ที่จะเข้าฮิตเอเนจีบึ้ม
จู จูหาที่หลบเลยพี่
โอเคโอเคโอเค
ขวาขวาขวา
อันหนึ่งคันผมยังไม่คิดจะเข้าฮิตไปซ้ำมันเลย
เฮ้ยตายเลยพังง่ายมาก
นั่นแหละนั่นแหละพี่อยู่กลางทุ่งเลยไง
ก็ช้า
โอ้ย
โอ้โห
ที่ผมไปถามเขามาละ
ไป อ่า
เขาบอกว่า ให้รีใหม่ใช่ไหม
รีเราเตอร์ใหม่
อะไรนะ
โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับลุงขอไปก่อน
ให้เรียวเตอร์ใหม่
2,600 300เหรอ
นะครับเพราะ ลุง
กูริวรับหน่อย
เมียลุงมาแล้วนะครับผม
อันนี้แพ็คเสริม
หลบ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  โอ้ย